มาต่อที่ละครกันบ้างนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ในเบรกที่แล้วกับละครโลกหมุนรอบเธอนะคะ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้กำลังแซ่บมากเลยกับการแบบปะทะเชื่อเฉือนกันของสาวโบเมลดานะคะ และลีน่านะคะ ที่บอกเลยว่าแซ่บมาก แต่จะแซ่บยังไงแฟนๆเขาดันจิ้นคู่นี้ค่ะเขาบอกเคมีคู่นี้แล้วมันดูกุ๊กกิ๊กน่ารักกันเหลือเกินกลายเป็นกันไปสองสาวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ครับ
คืนนี้นะคะจะออกอากาศเป็นตอนที่ 9 แล้วสำหรับละครโลกหมุนรอบเธอ ละครแนว Coming of Age นะคะ กับเรื่องราวของเพื่อนรัก 3 คนที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต นั่นก็คือโบเมลดาที่รับบทตะวัน เจมส์จิรายุที่รับบทเป็นมานะ และไอซ์พาริสนะคะที่รับบทเป็นชิน โดยผู้ชมก็จะได้อยู่ในทุกช่วงเวลาของทุกตัวละคร ตั้งแต่วัยมัธยม วัยมหาวิทยาลัย จนตอนนี้นะคะทั้ง 3 คนกำลังเดินตามเส้นทางที่ตัวเองเลือกแล้ว อย่างตะวันนะคะก็ได้เป็นนักข่าวอย่างที่ฝันเอาไว้ แต่กว่าจะถึงวันนี้นั้นก็คือเจออุปสรรคเยอะมาก หนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นอุปสรรคก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เพื่อนร่วมงานอย่างเพนนี่ที่รับบทโดยลีน่าและลินานั่นเองนะคะ ซึ่งถึงแม้ในเรื่องสองสาวเขาจะฟาดฟันกัน แต่ด้วยเคมีที่น่ารัก ก็ทำให้โลกออนไลน์เนี่ยกลับมีแฟนคลับจับจิ้นทั้งคู่ ถึงขนาดนะคะเรียกร้องให้มีซีรีส์แนว sapphic คู่กันด้วย จะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีต้องไปออกข่าวภาคสนามเนาะก็คือมีเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม เป็นฆาตกรโรคจิตค่ะ เราก็ต้องเข้าไปถึงสถานที่เขาเลย ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนเนี้ยคือฆาตกรโรคจิต แต่รู้แค่ว่ามันเกิดเหตุในบ้านเขาใช่เราก็เลยเข้าไปสัมภาษณ์เขา
อาทิตย์นี้ก็ยังไม่มีเพนีนะคะ แต่ว่ากำลัง build up ก็คือมาโฟกัสที่ตะวันก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมาจับมาฝั่งหนูแหละ ที่เราจะต้องมาเจอกันในสถานีจะเริ่มเชื่อดเฉือนกันในมุมของการเป็นผู้ประกาศข่าว อันเนี้ยมันแน่นอน เห็นคลิปเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบเอออยากทำกับพี่โบอะไรเงี้ยก็เลยชวนกันถ่ายแล้วก็ลงอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าแบบไวรัลเลย คนจับจิ้นลงเรือเยอะมาก
ใช่บอกเรือผี
นางเป็นคนที่ชมหนูเยอะมากตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแบบเธอสวยจังเลยเขา ก็เขินนะ เขินเคยพูดไปแล้วว่าเขินแกอย่าชมเราเยอะ
ไม่แต่เป็นคนน่ามองจริงอยู่กองอะเอาจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่ามันอิจฉาปะวะโนจ้ะ
ไม่ไม่
ชอบก็อาจจะดูเป็นแบบว่า sexual harassment เลยอะบอยชอบมองแบบ ก้นมันน่ารักว่ะแต่ด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ได้จะไปลวนลามหรือไปอะไรเลย แล่นกันไวๆนะคะ พวกเราก็จะ
แล่นแล่นทุกคนลงเรือ
พร้อมจะเสิร์ฟ
พร้อมจะเสิร์ฟความน่ารักให้ทุกคนก็ดีใจที่แบบมีคนเห็นความน่ารักของเราสองคนเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เอ็นดูพวกเรา
แล้วในละครเป็นไงตีกัน
ตีกันช่ำแต่ว่านอกจอก็คือ
หวาน
รักกันฉ่ำ
รักกันช่ำ
ก็
เฮ้ยได้นะ
จิ้นเนาะได้นะ <laughs> ได้นะ
ได้ไหมคะพี่วิน
ได้ครับผ่านฉลุยครับ
โอ้ต้องจัดสักเรื่องแล้วนะคะโอ้ก็ติดตามกันได้นะคะ
ใช่ไหมฮะ
กับละครโลกหมุนรอบเธอค่ะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เวลา 20:30 นนะคะ ช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ค่ะ ส่วนซีรีส์แนว sapphic ของทั้งคู่เนี่ย
ครับ
ถ้าอยากชมก็ request ขอกันเข้ามาเยอะๆ ไม่แน่ทางผู้จัดช่อง 3 อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะใจอ่อน
ใช่
ครับ
จัดสักเรื่องสองเรื่อง
ค่ะ
ครับ